ตะลุย LAB EP สอง วันนี้จะพาไปดู แอล อาร์ Labor Room หรือว่าห้องคลอดค่ะ ฝึกอะไรบ้างไปดูเลย เริ่มจากการตรวจภายใน สีชมพูกลมๆ อันนั้นคือมดลูกนะคะ มาถึงไฮไลท์ของห้องคลอด ก็ต้องทำคลอดสิคะ เราจะประเมินเพื่อตัดฝีเย็บ เริ่มคลอดศีรษะของทารก จากนั้นก็เริ่มคลอดไหล่หน้าและไหล่หลังตามลำดับค่ะ เมื่อคลอดออกมาแล้ว เราจะให้คุณแม่ดูเพศของทารกค่ะ มีการตัดแผลฝีเย็บ ก็ต้องมีการเย็บแผลฝีเย็บค่ะ โดยเราจะเริ่มเย็บแผลจากด้านในออกมาด้านนอกนะคะ ไหมที่เราใช้เป็นไหมละลายค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าแผลสมานตัวกันดีแล้ว ก็ไม่ต้องตัดไหมนั่นเองค่ะ เย็บด้านในเสร็จแล้ว ก็เก็บรายละเอียดนิดนึงค่ะ แผลจะได้สวยๆ พอได้ลงมือทำเองจริงๆ มันไม่เห็นง่ายเหมือนตอนเราดูอาจารย์ทำเลยค่ะ จังหวะนี้ทุกคนก็ช่วยกันเชียร์เบ่งค่ะ และในที่สุดทารกคลอดแล้วค่ะ เมื่อทารกคลอดออกมาแล้ว เราจะทำการตรวจร่างกายของทารกค่ะ วัดความยาวตัว วัดเส้นรอบศีรษะของทารก วัดความยาวรอบอก นำทารกไปชั่งน้ำหนักค่ะ และนำทารกมาฉีดวัคซีนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ